สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มการ์ด One Piece กันดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นการสุ่มแบบใหม่ที่ผมรับรองว่าทุกคนต้องยังไม่เคยเห็นแน่นอนเลยครับ เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นร้านที่มีการสุ่มแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันครับ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นการสุ่มการ์ดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นการสุ่มการ์ดแบบไหนครับ ผมขอตั้งชื่อให้ว่าเป็นการสุ่มการ์ดแบบ 50-50 แล้วกันนะครับ วิธีการเล่นของมันนี่ง่ายมากๆเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเรามีการ์ดอยู่ทั้งหมด 2 ด้านนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาครับ ส่วนด้านการ์ดก็จะมีซองอยู่ 2 ซองนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากว่าเราจะเลือกการ์ดด้านซ้ายหรือด้านขวาครับ ซึ่งราคาการสุ่มก็จะแตกต่างกันออกไปตามราคาของการ์ดนะครับ อย่างเช่นการ์ดลูฟี่ใบนี้ครับ ด้านซ้ายที่เป็นรูปปีศาจนะครับ ก็จะเป็นการ์ด SR Parallel ของลูฟี่จาก OP1 นะครับ ราคาของการ์ดใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 เยนครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการ์ด Leader Parallel ของลูฟี่จาก OP5 ล่าสุดนะครับ ซึ่งราคาของการ์ดก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 เยนครับ เขาก็จะเซตราคาตรงกลางไว้ที่ 5,200 เยนนะครับ การ์ดมันก็จะราคาประมาณบวกลบ 2,000 ครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราจะต้องเลือกซองใดซองหนึ่งจาก 2 ซองด้านล่างนะครับ แล้วเปิดออกมาครับ ถ้าสมมติว่าเราได้การ์ดที่เป็น Devil นะครับ เราก็จะได้การ์ดฝั่งราคาถูกไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกออกมาแล้วเราได้นางฟ้านะครับ เราก็จะได้การ์ดฝั่งราคาแพงไปครับ นั่นก็คือการเลือก 50-50 ครับ ว่าจะได้การ์ดถูกหรือการ์ดแพงครับ เขาก็เลยตั้งค่าเฉลี่ยไว้ตรงกลางราคานี้นะครับ ถ้าเกิดเราได้ Devil มาเนี่ยมันก็จะลบไปประมาณ 2-3 พันเยนนะครับ แต่ถ้าเราได้นางฟ้ามาเนี่ยมันก็จะบวกประมาณ 2-3,000 เยนแล้วก็จะเหมือนกับว่าได้ซื้อการ์ดที่ราคาถูกลงกว่าเดิมครับ กติกาการเล่นก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มีการ์ดอื่น ๆ ที่น่าสนใจหลายใบเลยครับ อย่างเช่นการ์ดรีเบคก้าใบนี้ครับ ฝั่งที่เป็นนางฟ้าเนี่ยก็จะเป็น Leader Parallel นะครับ การ์ดตอนนี้ก็อยู่ราคาประมาณ 8,000 เยนนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น SR Parallel ธรรมดานะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 เยนครับ การ์ดของเอเนรูใบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าเยนนะครับ SR ธรรมดา แต่ Leader Parallel ด้านขวาก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 6,000 เยนครับ แล้วก็มีการ์ดอีกหลายใบเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดราคาแพงนะครับ ราคากลางมันก็จะแพงขึ้นครับ อย่างเช่นของอุตตะนะครับ ใบข้างซ้ายจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ครับ Secret Parallel ส่วนด้านขวาเป็น SP จาก OP5 ล่าสุด ใบนี้ราคาที่ 11,000 เยนครับ ราคากลางก็อยู่ที่ 8,400 เยนครับ เป็นไงครับทุกคน ดวงมันก็คือ 50-50 นะครับ ได้หรือไม่ได้ครับ แต่ข้อดีของมันก็คือเราจะได้การ์ด 2 ใบนะครับ ใน 2 ใบนี้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ์ดทั้ง 2 ใบเนี่ย ซื้อยังไงก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ลุ้นละ 1 กับ 2 ก็คือได้การ์ดที่ยังไม่เคยได้เก็บไปสะสมเป็นคอลเลกชันครับ ผมก็ไปสุ่มมาหลายใบเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าครับ ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับใบแรกที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับไปเริ่มกันที่ซากาสกิกันก่อนดีกว่านะครับหรือว่าไกนูครับเพราะว่าราคาถูกครับสุ่มเพียงครั้งละ 2,800 เยนเท่านั้นเองครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาผมก็ยังไม่มีการ์ดใบนี้เลยทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากจะได้ด้านขวาที่เป็น Leader Parallel เพราะว่ามันแพงกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันดีกว่าครับ
ヒントはありますかね。
マジでないっす。もう僕らもどっちに入れてるか全然わからないんで、めちゃめちゃシャッフルした状況で入れちゃってるんで。
うん、じゃあ私が右側に行きます。
はい。右側いきますか？
はい。
はい。じゃあこちらの開封お願いします。
ありがとうございます。
はい。
あ、まだ知らないですね。
そうなんですよ。それ出して、ドンカードに貼ってあるんで。
あ <laughs> まあまあ、でも安いものだからそんなにマイナスではないですよね。
そうです。こちらをお渡しします。
はい。ありがとうございます。
はい。で、一応ご確認で、こちらの方に。
あ、わかりました。
よし、入ってました。
นี่ครับทุกคนผมมาใบแรกผมก็ไม่ถูกรางวัลเลยครับได้ปีศาจออกมานะครับแหมน่าเสียดายจริงๆครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้ผมยังไม่เคยได้ครับแล้วก็เป็นการ์ดที่สวยเหมือนกันนะครับเป็น SR Parallel จาก OP2 ครับเป็นการ์ดของซากาสกินะครับ นี่ครับสวยมากๆเลยครับอาจจะไม่ถูกรางวัลแต่ไม่เป็นไรครับเพราะผมยังไม่เคยมีการ์ดใบนี้ก็สามารถเก็บไว้เป็นคอลเลกชันได้ครับแล้วนี่คือการ์ดใบแรกครับโผล่มาก็ไม่ถูกรางวัลเลยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นใบต่อไปกันดีกว่าครับ คู่ถัดมาเราขยับราคาขึ้นมาดีกว่าครับเรามาเล่น God Enel กันดีกว่านะครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น SR Parallel นะครับจาก OP5 ครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็น Leader Parallel จาก OP5 เหมือนกันครับหวังว่าจะได้นางฟ้าออกมาจากการจับฉลากครั้งนี้นะครับทุกคนไปลุ้นผลลัพธ์พร้อมๆกันดีกว่าครับ
同じ右にしようかな。
右でいきますか？
お兄さんはどう思いますか？ <laughs>
怖いこと聞くっすね。なるほど。僕も右で
じゃあ、右にします。
いきましょう。
はい。
はい。
ありがとうございます。もっといただきますね。
はい、そうです、そうです。
ごめんなさい。
はい。
ありがとうございます。
はい。
もう手触れてますね。
裏側ですね。
あ、こっちにあるんですよね。
はい。うわ
はい。
ー、悪魔です。うこちらの方ですね。
はい。はい。
来ました。
ウィングめっちゃ良くない？ <laughs> ありがとうございます。
นั่นแหละครับทุกคน ปีศาจออกมาอีกแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่ถูกรางวัลอีกแล้วครับ แหม มันจะอะไรกันขนาดนี้ครับ SR ครับที่ผมได้มาเป็น SR Parallel นะครับของ Enel ครับ แต่ก็โอเคนะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้ผมว่าสวยดีเหมือนกันครับ แล้วผมก็ยังไม่เคยได้เลยครับ เป็นการ์ดจาก OP5 ครับ สามารถเก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันได้นะครับ ผมอยากได้การ์ด Leader Parallel ของ Enel มากเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆครับ แต่ว่ารอบนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมยังมีการ์ดที่อยากเปิดอีกหลายใบครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูใบที่ 3 กันดีกว่าครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ เราขยับมาเป็นการ์ดใบที่แพงขึ้นครับ 5,400 เยน มาสู้กันครับ ระหว่าง รีเบคก้าที่เป็น SR Parallel ด้านซ้ายกับ Leader Parallel ด้านขวาครับ ครั้งนี้มันแพง เพราะฉะนั้นขอนางฟ้าแล้วกันนะครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับ
じゃあ今回左にしよっか。
まあまあさっき取りましたしね。
はい。じゃあ左にします。
OK です。
天使。熊だった。なんで今回左にしたらもう。
นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> คนเรามันจะดวงซวยอะไรได้ติดกัน 3 ครั้งครับ แล้วผมเลือกขวาทั้ง 2 ครั้งแรก ครั้งนี้ลองเปลี่ยนเป็นเลือกซ้าย ก็ยังไม่ถูกรางวัลอีกครับ แหมผมคิดว่ามันจะใส่ไว้ทางซ้ายทั้งหมดนะครับ ไม่เป็นไรครับ มา ได้ SR Parallel ของ Rebecca ใบนี้มานะครับ ก็สวยประมาณนึงนะครับทุกคน เอานะ อย่างน้อยก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับ ก็ยังได้การ์ดใบนี้มาครับ แต่ผมคิดว่าครั้งต่อไปผมจะไม่ซวยแบบนี้แล้วแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะเป็นไปได้ได้ไงครับ จับ 4 ใบแล้วมันจะไม่ออกเลยสักอย่าง ไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าครั้งต่อไปผมจะเปิดการ์ดของใครครับ มาครับทุกคนเรามาดูศึกครั้งที่ 4 กันดีกว่าครับ ศึกระหว่างซาโบ SR Parallel จาก OP5 แล้วก็ Sabo Leader Parallel จาก OP5 ครับ ราคาครั้งนี้ 2,300 เยน ราคากลางๆนะครับ ผมตั้งใจว่ายังไงผมก็จะต้องเอา Sabo Leader Parallel ใบนี้มาให้ได้ครับ เพราะว่าอยากได้จริงๆนะครับใบนี้จะเปิดจนกว่าจะได้เลยครับ แล้วมาดูกันครับว่าผมจะต้องเปิดกี่ครั้งครับ อาจจะครั้งเดียวได้ก็ได้นะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ
ですね。うわ。いや、私の運がめっちゃ最悪じゃないですか。
ตามที่เห็นตรงนี้เลยครับทุกคน ทุกคนครับ เอาจริงๆ คนเรามันจะซวยติดกัน 4 ครั้งแบบนี้เลยอะครับ มันจะไม่ได้เลยอะครับ แล้วผมก็ได้มาครับ SR Parallel ของซาโบ ซึ่งใบนี้ผมมีจากการเปิดกล่องไปแล้วด้วยครับ ไม่ได้ครับ เราท้อไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดต่อครับ ผมบอกเลยยังไงผมก็จะต้องเอา Leader Parallel ของซาโบใบนี้กลับบ้านมาให้ได้ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ครั้งที่ 2 ครับ ไปครับ
じゃあ、右にしようか。
右で。
はい。右でします。はい。天使。天使。お、マジで
マジ？
マジマジ。
สวัสดีครับ ผมมาอีกแล้วครับ <laughs> เฮ้ย 5 ครั้งแล้วนะ 5 ครั้งนี้ยังไม่ถูกรางวัลเลยสักครั้งอะครับ ทุกคน ไปทำบุญที่ไหนดีเนี่ย ไม่ได้ครับ เราจะท้อไม่ได้ครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ มันต้องได้สักใบหนึ่งแหละครับทุกคน ไปลุ้นซาโบกันต่อรอบที่ 3 ครับ ไปครับ
よし。これは。ああ、出た。
よかった。
よかった、とりあえず。じゃあ、お願いします。
はい。
ありがとうございます。天使は、よし、よし。
นี่ครับ ได้มาจนได้ครับ จากการสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งครับเนี่ย ครั้งที่ 6 หรือเปล่าครับ แล้วผมก็ถูกรางวัลนางฟ้ามาจนได้ครับ กับการ์ด Leader Parallel ของซาโบใบนี้ครับ เอาจริงๆไปซื้อเอาถูกกว่านะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ สนุกดีนะครับ เพราะว่ามันได้ลุ้นจริงๆครับ แล้วผมคิดว่าคนดูน่าจะสะใจกับดวงที่ซวยที่สุดของผมในวันนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ แหม เราได้มาแล้ว หลังจากนี้ไปเกมเปลี่ยนแน่นอนครับ ยังไงผมก็คิดว่าจะต้องได้นางฟ้าเร็วครับ ได้มาครึ่งหนึ่งที่เป็นแบบไม่ดี หลังจากนี้ไปจะต้องดีแล้วครับ แล้วผมก็ได้มาจนได้ครับ กับซาโบ Leader Parallel ใบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นศึกครั้งต่อไปกันดีกว่าครับ ครั้งนี้เรามาเล่นการ์ดใหญ่กันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่ผมอยากจะได้มากๆนะครับสำหรับ Leader Parallel ของลูฟี่ใบนี้ครับ ใบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 8,000 เยนครับ แล้วผมอยากได้เพราะว่าสวยมากนะครับ มาครับศึกครั้งสุดท้ายของผมในวันนี้ครับ เป็นศึกระหว่าง Luffy SR Parallel กับ Leader Parallel ในราคา 5,200 เยนครับ ผมจะต้องเอาลูฟี่ใบนี้กลับมาให้ได้ภายในการเปิดแค่ครั้งเดียวทุกคนเชื่อผมไหม มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ได้ใบนี้ปุ๊บกลับบ้านเลย มาครับ ไปลุ้นกันครับ
じゃあ右にしましょうか。
右でいきますか？お願いします。怖いっすよね。わかるっす。
ああ、やばい、マジで。
ทุกคนครับ มันจะให้ผมได้จากการเปิดครั้งแรกไม่ได้เลยเหรอครับ <laughs> ทำไมเขาจะต้องทำร้ายผมจนถึงขนาดนี้ด้วยครับ ไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย ได้ SR Parallel ของ Luffy OP1 มาครับ แต่จริงๆการ์ดใบนี้สวยนะครับ แล้วผมยังไม่เคยได้ครับ ถือว่าเบื้องบนอาจจะอยากให้ผมได้ครบทั้งคอลเลกชันก็เลยให้การ์ดใบนี้ผมมาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ การ์ดใบนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,500 เยนนะครับ สมัยก่อนใบนี้เคยอยู่ที่ 6,000 เยนแต่ราคาตกมาแล้วครับ แต่สวยดีครับ ถือว่าเก็บเป็นหนึ่งในคอลเลกชันครับ แล้วผมเชื่อว่าใบต่อมาครับจะต้องมาแล้วครับ ลูฟี่ครับ Leader Parallel ทุกคนครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจผมหนักๆหน่อยครับ กดไลค์แรงๆครับ ไปดูกันครับว่าผมจะได้การ์ด Leader Parallel ของลูฟี่หรือเปล่าครับ รอบที่ 2 ครับไปครับ
うん。右にしよう。
右にしますか。
左にしたらもし悪魔出たらもうめっちゃ悔しいですね。
そうですよね。お願いします。
イエーイ、出た。
よかったよかった。
ありがとうございます。じゃあ、交換お願いします。
はい。
โอ้ยได้มาจนได้ครับทุกคนอย่างน้อยก็โดนแค่2รอบไม่ใช่ 3-4 รอบนะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้แพงครับ โดนเยอะกว่านี้นี่เจ็บหนักเลยนะครับ อย่างน้อยก็ออกมาในรอบที่ 2 ครับสำหรับการ์ด Leader Parallel ของ Luffy ใบนี้ครับ แล้วบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่สวยมากๆนะครับ สีมันแบบวิบวับอะทุกคน เป็นการ์ด Leader Parallel ที่สวยที่สุดใน OP5 เลยครับ ทุกคนเห็นแบบผมไหมครับ แล้วการ์ดใบนี้ก็แพงที่สุดใน OP5 ด้วยนะครับ ได้มาจนได้จากการจับแค่ 2 ครั้งครับ ใช้คำว่าแค่ได้ไหมเนี่ยจริงๆมันควรจะออกมาตั้งแต่ใบแรกนะครับ น่าเสียดายครับ แล้วนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 7 ใบครับ เอาจริงทุกคนจับมาทั้งหมด 8 ครั้ง มันถูกรางวัลแค่ 2 ใบอะครับ วันนี้ดวงไม่มาจริงๆนะครับแหมแต่มันก็ต้องมีวันแบบนี้บ้างนะครับ ที่ดวงมากับดวงไม่มาครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นดวงไม่มาแล้วกันนะครับ แต่ว่าสนุกใช่ไหมครับ ผมก็คิดว่าสนุกนะครับ มันแบบยังไงก็ได้การ์ดที่ตัวเองอยากจะได้นะครับ 50:50 มันก็คือวัดดวงไปเลยครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมไปลุ้นให้ดูอีกครับ เอาครับ เอาเป็นว่ายังไงวันนี้การ์ดที่ผมได้มา 7 ใบนี่นะครับ เป็นการ์ดที่สวยทุกใบเลยครับ แล้วก็มีการ์ดหลาย ๆ ใบที่ผมยังไม่เคยได้แล้วอยากจะได้นะครับ ในที่สุดก็ได้มาแล้วครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกับการ์ดครั้งนี้บ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับสำหรับผมเนี่ยชอบมาก ๆ เลยครับ อาจจะซวยไปหน่อยแต่ว่าสนุกมากครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ สุ่มการ์ด One Piece นะครับ หรือว่าชอบดูผมจับฉลากอิจิบังกุจิรีวิวฟิกเกอร์ของอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปแบบนี้มาให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย